ยกไพบูลย์อุปติสิงห์ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมแถลงข่าวจัดพิธีมอบรถวินแชร์ให้แก่คนพิการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายแพทย์วิวัฒน์กีธามโนรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ที่ทางมูลนิธิพัฒนาเด็กราชนครินทร์นะครับก็ วีลแชร์โปรเจกต์มา มอบให้กับ การประเมิน ทาง
นายพินโยอุดม ผู้แทนคนพิการจังหวัดภูเก็ต นายไวยทอดอุปติสิงห์ผู้แทนสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ นายสงวนคุณาพรผู้แทนสโมสรโรตารี่ถุงค่าและนายทวัฒน์อุปติสิงห์รวมกันแถลงข่าวพิธีมอบรถวีลแชร์ให้แก่คนพิการณห้องประชุมโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาชิกสภาข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วม
เรื่องเรื่องการที่ sustainability ของโปรเจกต์เนี่ยซึ่งเราก็อยากจะให้มันมีว่า maintenance cost หรือว่าการที่ถ้าเกิดแบตเตอรี่เสียขึ้นมาหรือว่าลักษณะพวกนี้นะครับมีแผนการยังไงบ้างเอ่ยที่ว่าจะช่วยผมตอบคำถามได้ว่าโครงการของเราเนี่ยจะสามารถต่อไปได้มีคนมาซ่อมหรือว่า มีมี budget ตรงนี้ไหมบ้างบ้างหรือเปล่าครับท่าน
รถเข็นผู้พิการเนี่ย
ครับ
ประการแรกเลยอุปกรณ์ที่เรานำ มาประกอบเนี่ยเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งจากประเทศจีน แล้วก็เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ในประเทศไทยแล้ว ฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องเสียหายต้องซ่อมแซมหาไม่ยาก วัสดุ อันที่สองเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะ ให้ผู้พิการที่ได้รับรถบางคนอาจจะ หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงจากบริษัทที่ ผลิตรถรุ่นนี้ให้เรา ส่วนในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าบำรุงรักษาเนี่ยเราเองมีให้ส่วนหนึ่งในเบื้องต้นเท่านั้นอาจจะไม่ถึงขนาดตลอดชีพแต่ว่าผมเคยรับทราบจากคุณหมอวิวัฒน์ว่าจะมี สโมสร
นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตมูลนิธิพัฒนาการเด็กราชนครินทร์และสโมสรโรตารี่ถุงค่าดำเนินการจัดหารถเข็นและอุปกรณ์การแพทย์สำหรับคนพิการที่ได้มาตรฐานและสามารถวัดตัวเพื่อเลือกขนาดรถเข็นได้
จะมีเหมือนชมรม
โครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ที่จัดแพทย์พยาบาลเยี่ยมตามบ้านนะครับ เราซื้อรถเข็นไปให้ผู้พิการนะครับเป็นรถเข็นที่เป็นมาตรฐาน นะครับซึ่งระบบราชการไทยนั้น ต้องซื้อ ที่เป็นมาตรฐานต้องมีระบบมาตรฐานเพราะงั้นเราจะซื้ออย่างนี้ไม่ได้เลย มันต้องถ้ามูลนิธิไม่มานะครับ คนไทยไม่สามารถคนพิการไม่สามารถจะนั่งวีลแชร์ที่ วัดตัวได้เลยนะครับนี่เป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งนะครับของ ระบบดูแลคนพิการที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ร่วมกับทางมูลนิธินะครับ แล้วครั้งนี้สโมสรโรตารี่นะครับ มอบ อีกขั้นหนึ่งก็คือทำเวอร์ชั่นที่มีเครื่องเครื่องยนต์เข้าไปใส่ให้นะครับนี่เป็นความร่วมมือ ด้วยกันอย่างแท้จริงนะครับจากทุกภาคส่วน
จึงถือเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่งของระบบการดูแลคนพิการ โดยเกิดจากความร่วมมือกันของหลายภาคส่วน ซึ่งที่ผ่านมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เล็งเห็นความสำคัญในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ของคนพิการ โดยได้จัดทำโครงการภูเก็ตแคร์และโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในชุมชน ซึ่งได้เชื่อมต่อไปยังภาคีเครือข่ายอื่นๆ เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่เข้ามาช่วยเหลือและเสริมสร้างสมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ขณะเดียวกันทางองค์กรเอกชนได้เข้ามาช่วยเหลือโดยการบริจาครถเข็นแบบวินแชร์ ตลอดจนสร้างทางลาดในที่สาธารณะต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของคนพิการ พร้อมทางพัฒนาภูเก็ตให้เป็นจังหวัดอินเตอร์ด้านการให้บริการผู้พิการต่อไป ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการค้นหาผู้พิการที่ต้องการรถวีลแชร์ พร้อมทางได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์และสโมสรโรตารี่ทุ่งคาสองประเภทคือรถเข็นสำหรับคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ซึ่งต้องวัดตัวผู้พิการเป็นรายบุคคล ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาเด็กราชนครินทร์จำนวน สามสิบ ราย และรถวีลแชร์ชนิดหัวลากสำหรับคนพิการที่ช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี่ทุ่งคาจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย โดยกำหนดจัดพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานในพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ซึ่งการมอบรถเข็นพระราชทานในครั้งนี้ประกอบด้วยการประเมินเด็กและคนพิการที่มีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์และนักกายภาพบำบัดพร้อมทั้งการเลือกอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นเหมาะสมกับความพิการ โดยทีม อาร์ ไอ ซี ดี Wheelchair Project อาสาสมัครต่างชาติ และเจ้าหน้าที่สถาบันร่วมกันปรับอุปกรณ์รถเข็นเพื่อการใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีความประสงค์ขอรับรถเข็นสามารถแจ้งได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง ซึ่งศูนย์ประสานงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตฝ่ายส่งเสริมสุขภาพ ในการนี้จะต้องมีการวัดตัวประเมินคนพิการ